สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
แอมโกโอเคนะคะ
Im GO OK นะครับผม
วันนี้เราจะไป camping ที่ไหน
นครนายก
นครนายกค่ะ
ใกล้ๆนะครับทริปนี้ไปใกล้ๆ
รถไม่ค่อยเยอะนะคะ หรือเปล่า รถเยอะไหม
ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่วันนี้เป็นวันเด็กด้วยแหละ วันเด็กของปีสองห้าหกแปดนะครับ
เราจะไปที่ไหนนะ
กด
สิ
สวนศิลาริน
ลาศิลาลินแคมป์เก้า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า บรรยากาศเป็นยังไง
บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง
บ้างเนาะคน
ครับ
ก็วันนี้ก็ขับรถไปเหมือนเดิมนะคะ
อันนี้เอารถใหญ่ไป
รถใหญ่เหมือนเดิม เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ยังขับไม่ได้
น่าจะไม่ได้อีกนาน
น่าจะไม่ได้อีกหลายเดือนเลยค่ะ
ช่วงนี้ก็เอารถใหญ่ไป
ช่วงนี้ก็
แคมป์ใกล้ๆก่อน
ออกแคมป์อย่างเดียวไปก่อน เอารถใหญ่ออกแคมป์
ส่วนที่แคมป์ศิลารินที่ลานกางเต็นท์ที่เราจะไปก็ อ่า น่าจะเป็นเส้นที่ไป ก็คืออยู่นครนายก แต่ว่าไปเส้นที่ไปชะอมอ่ะ ไปแก่งคอยได้ ไปอยู่แถวอะไรนะ บ้านนาหรออะไรอย่างเงี้ย จะอยู่เส้นนั้น ซึ่งออกจากบ้านเราที่นนท์ก็วิ่งประมาณสองโล เอ้ย สองชั่วโมง
สองโล เออสองโล
ไม่ใช่สองโล
ก็วิ่งไปเซเว่นแล้วแหละ
สองชั่วโมงกว่าๆก็น่าจะถึงแล้วถ้า แต่ต้องดูรถอีกทีหนึ่งว่าระหว่างทางรถจะติดเยอะไหมอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าไปจะเป็นยังไงบ้างเนาะ
เดี๋ยวขับรถกันนะคะ
โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงเส้นนครนายกแล้วนะครับ ตรงไปก็นครนายก แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าแก่งคอยบ้านนาอีกทีหนึ่งนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงแยกตรงนี้ ก็น่าจะอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ก็เลยน่าจะถึงลานกางเต็นท์ของเราแล้วนะครับ โอเค ครับผมตอนนี้เราก็ มาถึงทางเข้าแล้วนะครับผม โอเค วิ่งจากเส้นชะอมนะครับมา เข้าตรงนี้
อืม
อีกประมาณ กิโลกว่าๆก็จะถึงแล้ว
ศิลาลินแคมป์กัน
โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในซอย ของลานกางเต็นท์แล้วนะครับ อีกประมาณ สองร้อยกว่าเมตรนะครับ ก็จะถึงแล้ว โอ้ย เมื่อกี้ถนนปูนนะครับ มาได้ประมาณเกือบร้อยเมตร ก็จะเป็น ถนนลูกรัง อุ้ยอุ้ย คลานอีกแล้วรถเรา ต้องคลานอีกแล้ว อุ้ย
ถึงแล้ว หรือเปล่า
น่าจะใช่นะ
อุ๊ย วี นี่นะคะถึงแล้ว นี่นะคะ เขามีรถเข็นให้ด้วยนะคะรถเข็นฟรี นี่นะคะปล่อยให้คน ปล่อยคนใช้แขนข้างเดียวทำก่อนนะคะ <laughs> ไหวปะน่ะ ได้ปะน่ะ มือยังไม่ค่อยสมประกอบ ไป
ใช้คนแขนหัก
ฮะ ร้านมะเดื่อนะครับ อืมที่เรากางคือร้านมะเดื่อนะคะ
อ๋อโอเค
นี่เขามีน้ำแข็งให้ฟรีด้วยนะคะ
แล้วก็กางตรงนี้ดีกว่าหลบ
ค่ะ เพราะว่าช่วงเนี้ยอันนั้นอาจจะหล่นเยอะหน่อย
อ๋อ
อืม ขอบคุณครับ
สบายนะคะ
ขอบคุณค่ะ อืมเขามีถัง
และเรา
ก็ล้าง
มีถังน้ำแข็งให้ตัก
ล้างจาน ฮะ
มีถังน้ำแข็งให้ตัก
อืม ทำไมต้องใกล้กันขนาดเนี้ย กลัวไม่เห็นเนาะกลัวไม่ออกกล้อง
อ๋อ เดี๋ยวหลุดจอ
โอ้จ้ะ
จะคุยอะไรกัน
จะบอกว่า เราก็ กางเสร็จแล้วนะคะ <laughs> รอบที่สองเรากางเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็เลยมานั่งเล่นชิลๆกัน มันที่นี่มันจะเรียกว่าศิลาลินแคมป์กราวด์นะคะ จะมีทั้งหมดกี่ลานนะ
ประมาณสี่ล้านนะมั้ง
ที่ตัวเองบอกมันมันมันตอนที่มาถึงอะ สี่ลาน ลาน ที่เราอยู่นี่คือชั้นสองนะคะลานมะเดื่อ มันจะมีชั้นล่างด้วยลานอะไรนะ
ร้านขนุน
ลานขนุนแล้วก็ข้างบนก็จะมีลานมะพร้าว แล้วก็อีมีอีกลานหนึ่ง
ใช่ครับมีร้าน
อีกลานหนึ่งจำไม่ได้
แต่ก็มีข้างหลังเราเขาแบบเป็น เต็นท์ที่เช่าเต็นท์เลยอ่ะ คือแบบของครบอะไรเงี้ยมาแต่ตัวได้เลยอ่ะ
เป็นข้างหลังอันเนี้ยเหรอ
ใช่
อันใหญ่ๆนะ
ใช่พันแปด
อ๋อ
เขาบอกพันแปด
แต่ถ้าเอาเต็นท์มาเองก็ คนละสี่ร้อยบาทนะคะ
หัวล้านเหรอ
หัวละสี่ร้อยแต่จะบอกว่า ก็ บรรยากาศร่มรื่นดีเนาะ ต้นไม้เยอะ ตอนนี้บ่ายสี่โมงกว่าก็มีลมเย็นๆด้วย
จริงๆแล้วกางเต็นท์เสร็จตั้งนานแต่ว่านั่งพัก
อืม ยังไม่เข้า เขาก็จะมีให้ถัง
เรา
แล้วก็ ที่อะไรนะ ฟองน้ำล้างจานฟรีด้วย แล้วมีน้ำแข็งฟรี
เรามา เออมีน้ำแข็งฟรีตักได้
ตักได้ตลอดน้ำแล้วก็น้ำเปล่าก็มีให้ฟรีนะคะ เป็นน้ำกรอง
มีเครื่องน้ำน้ำกรองอยู่ตรงซิงค์ล้างจานเลย
มีเครื่อง ใช่ มีอุปกรณ์ครบ ไมโครเวฟ ตู้เย็น อืม ก็สะดวกสบายดีนะคะ ถ้าถ้าถ้ามาที่นี่
ที่จอดรถก็จะอยู่ใกล้ๆนี่เลยไม่ไกลมาก แต่ว่าเขาก็มีรถเข็นให้ ใช้อยู่ ก็ลากขึ้นมาได้เลยขนขึ้นมาได้เลย
ตรงไหน นู่นเห็นไหมเอ่ย
เออ เห็นแล้ว
อันนั้นก็จะเป็นอีกเต็นท์หนึ่งนะคะ จะบอกว่า
อืม
เวลาเรามากางเต็นท์แบบทีไรเงี้ย เต็นท์เราเล็กกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาทุกทีเลย
ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแหละเต็นท์เล็กนะ
เต็นท์เล็กมากเลยอะ
เข้ามากันเต็นท์ไปเริ่มเทิมเลย
เขามากันเต็นท์แบบใหญ่อะ เฮฮาปาร์ตี้มาก
จะบอกว่าที่เรามาก็ช่วงวันเด็กเดือนมกรานะครับ จะบอกว่ามันไม่มีน้ำ
ใช่
จริงๆเขาตรงนู้นนะมันจะมีฝั่งตรงหน้าเต็นท์เราจะมีเหมือนลำธาร
โน่น เดี๋ยวเดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะครับ ตรงตรงที่ชี้หน่อย
นี่ นี่เนี่ยจริงๆตรงเนี้ยคือเป็นลำธาร
เสียดายอ่ะ
ที่จะมีน้ำไหลแต่มันเป็นลำธารธรรมชาติไม่ใช่ลำธารธรรมชาติดิหมายถึงว่าลำธารมันเป็นเหมือนช่วงหน้าฝนที่จะมีน้ำอย่างเดียว
เขาไม่มีอ่างเก็บน้ำ
มันไม่มีอ่างเก็บน้ำอะไรเงี้ย
น้ำมันก็เลยจะระเหยออกไปหมดแล้ว ไหลออกไปหมดแล้ว ไม่ใช่ระเหย
ไม่ใช่น้ำก็จะไหลเฉพาะช่วงที่มีฝนตกอย่างเดียวไง
เออ ประมาณนั้นอะ
อืมเขาบอกว่าพฤศจิก็น้ำก็หมดแล้ว ถ้าให้มาก็มาก่อนพฤศจินะครับ
มาก่อนพิเศษนะคะจะมีน้ำให้เล่น
จะมีน้ำ ใช่
บรรยากาศน่าจะดีกว่านี้
ใช่ อันนี้เรามาช่วงเดือนมกราก็มาชิวๆแต่อากาศก็กำลังเย็นสบาย
อืม
ยี่สิบเจ็ดองศา
พาหมามาด้วยด้วยนะคะ
อืม จะตังก็มาตลอด
ตืดตืด
ก็เดี๋ยวรอ อันนี้ก็นั่งเล่นกันชิวๆแล้ว เดี๋ยวรอตอนเย็น ตรงนี้ก็มีหมูกระทะสั่งได้นะ เราสั่งหมูกระทะชุดเล็ก
มีคาเฟ่ มีร้านอาหาร
ชุดเล็กเท่าไหร่นะ
แต่ว่าเขาจะให้โทรสั่งแล้วก็คิดค่าส่งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชุดเล็กเท่าไหร่นะสามร้อย
สามร้อยห้าสิบ ชุดใหญ่
ร้อยชุดใหญ่สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ค่าเตาสี่สิบเตากระทะสี่สิบบาท
ค่าเตาถ่าน สี่สิบแล้วก็ค่าส่ง
เผื่อใครจะ มาสั่งกินที่นี่
ใช่ก็มากาง
นี่นะคะ หมูกระทะชุดใหญ่ที่เราสั่งมา เท่าไหร่นะ อ๋อ บอกไปแล้ว
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบค่ะ ค่า เช่าเตากับถ่านปะ
ใช่แล้ว
สี่สิบ ก็มีค่าส่งสามสิบนะคะ ดู แต่เพราะว่าพอดีเราไม่ได้เอา
จิกยังไง
อุปกรณ์จานชามมาเลย
คิดว่าเขา
เราก็เลยใช้
คิดว่าเขาจะมีให้
กระทะนี้เป็นจานนะคะทุกคน
คิดว่าเขาจะมีให้
กิน กินคืออิ่มไปเลยจ้ะ ถ้ากินหมดกระทะนี้เลยอะ ไปพร้อม ขอเตรียม ตัวตั้งเตาก่อนนะคะ
น้องเอาไหน ไม่ถึงหรอ
ไม่ได้เหรอ
เอาลงเลยลงเลย
นี่นี่ถ่ายวิดีโอวะ โทษนะเสร็จแล้ว อืม อืม อร่อยหิวด้วย
เหรอ
อืม
ไฟกำลังแรงเลยจ้า โอ้ย
จริง
ขอตัวไปกินก่อนนะครับ นี่เรา กินไปเกือบ เยอะแล้วนะครับ ดูยังเต็มกระทะอยู่เลย โอ้ย ชุดนี้เขาเยอะจริงๆอืม เป็นไงบ้าง
อร่อย หิวด้วย อร่อยด้วยหิวด้วย
สุดๆอ่ะ หมูสกากะเยียวยาทุกสิ่ง
กินหมู หมูสกะ
หมูสกะ
กินแบบในที่มืดๆลำบากลำบากเนี่ย
อืม
กินง่ายๆในใน แถวบ้านอะไรเงี้ย
อืม
ไม่กินนะคะต้องมา ต้องมากินอารมณ์แบบนี้
อืม
มันลำบากดี
อืม
<laughs> มันดูลำบากดี
แล้วมันก็จะอร่อยมาก
ใช่
เดี๋ยวขอไปตัวไปกินต่ออีกทีนะครับ
มืดมากเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็เวลาสามทุ่มกว่าแล้วนะครับผม อากาศเริ่มเย็นๆแล้วนะครับ อันนี้ก็วิวกลางคืนนะครับผม จะบอกว่า พระจันทร์สว่างมากครับ แต่ก็ ดาวก็เยอะด้วยด้วย ดาวเยอะมากครับ แต่แค่ว่าในกล้องมันอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่เดี๋ยวอีกสักแป๊บ ก็คาดว่า จะเข้านอนแล้วนะครับ เพราะอากาศมันเย็นๆเริ่มง่วง อันนี้ก็ คุณเธอก็หนีเข้าไปอยู่ในเต็นท์อีกแล้ว <laughs> โอเค ดูเจ้าตังนะครับผม
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ยอม เข้าไปนอนในเต็นท์นะครับ มานั่งเป็นเพื่อนอยู่ได้ สามทุ่มแล้วเนี่ย เนาะ ตาแป้ว ตอนนี้พอตกกลางคืนที่นี่ เหมือนลม แรงนะครับ ลมพัดแรงเหมือนฝนจะตกเลย มาเป็นระยะระยะ แต่ก็ แค่นั้น ก็แค่ลมแรงเฉยๆ ตอนนี้เวลาตีสองนะครับ ลมแรงมากๆเลยครับ ลมแรงเหมือนอย่างกับฝนจะตก แต่ก็ ไม่ได้มีฝนตกนะครับ สวัสดีเช้าวันที่สองที่ นครนายกนะครับผม ก็ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับ อากาศเย็นสบาย จะบอกว่า สิบห้าองศานะครับตอนนี้ อากาศเย็นสบายมากเลย ไม่คิดว่าจะอากาศเย็นขนาดนี้กัน แต่เมื่อคืนลม ลมแรงมากจนแบบ ตื่นหลายรอบเลย เดี๋ยว ลมตีสองเที่ยงคืนตีสอง แต่ตอนตีสองนี่ลมแรงมาเรื่อยๆเลยแบบ เล่นซะตกใจอะ <laughs> นึกว่าฝนจะตก ตื่นขึ้นมา พอมาดูแง้มดูหน้าเต็นท์ก็ไม่ตก แต่ลมแรงแบบน่ากลัว โอเค บรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวต่างก็ ตื่นเช้าตามเลยนะ เมื่อกี้เอาไว้ในเต็นท์ก็ตะกุยตะกายอยากจะออกจากเต็นท์อยู่
โอ้ย เหนื่อยงงเลย เก็บเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ กำลังกลับนะคะ ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวว่าจะหา กาแฟกินตอนนี้เก้าโมงครึ่ง ว่าจะหาแวะกาแฟกินแล้วก็ดิ่งตรงกลับบ้าน ตามคอนเซปต์ครับ หนีรถติดเหมือนเดิม เอ้ย
ป่ากล้วย
ป่ากล้วย ไป กลับบ้านกันดีกว่า
ไปค่ะ กลับบ้านกัน
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับทริปกางเต็นท์สองวันหนึ่งคืนนะครับผมที่สวนศิลารินแคมป์กราวด์จังหวัดนครนายกนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับผมช่อง Im GO OK นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ